อืมวิชาภาษาไทย เฮ้ย ดูนะวิชาไหน
ได้เกรดสามจุดเก้าสิบสี่ น้องน้องน้องมารักได้ เกรดเท่าไหร่อะแม่
น้องรักได้
เกรดสี่นะ
ได้สี่ทุกตัวเลย
เฮ้ยเก่งมากเออ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่ต้นกล้านะครับในช่อง Family Time by สามต้น วันนี้เป็นวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันนี้พี่ก็ตื่นเต้นมากคือพี่ก็เรียนมาสองภาคเรียนแล้วหนึ่งกับสองก็รวมกันกลายเป็นหนึ่งปี เพราะวันนี้เราจะมาดูผลการเรียนของพี่ต้นกล้านะครับไม่ใช่ผลการเรียนของพี่ต้นกล้าคนเดียวของน้องๆด้วย เดี๋ยวไปดูของน้องๆและของพี่ต้นกล้ากันครับ
เอา ตรงไปก่อนแม่ดูก่อนดู
จริงเหรอแม่
วันนี้ผมมาฟัง มาฟังผลการเรียนกันครับ มาฟังผลการเรียนผมเลย
อะไรนะ
ไม่รู้ได้เท่าไหร่ไม่ถึงเล่นนักกับเพื่อนยังไม่เปิดเลยไม่รู้ เพื่อนครับอันนี้เพื่อนให้มาเพื่อนเราไม่ได้ขโมยนะเพื่อนให้มา
เอานี่ให้เหรอคะให้
ให้ห่วงยาง ชาลินลิน
เจอกันเปิดเทอมนะ
ตอนนี้ผม นะครับ อืมวิชาภาษาไทย เฮ้ย ดูหน้าวิชาไหนเด็ก ไม่รู้วิชาไหนร้อยเลย การงาน เขาดูยังไงอะแม่ แต่สามชั้นไม่ว่าดูผิดหน้าน่ะ ดูผิดหน้าถึงก็ต้องทำอย่างนี้วะ เอ้ยเดี๋ยว ระหว่างเรียน ร่วม
น้องรักได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ หมดเลย น้องรักได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ หมดเลย
เอ๊ะสี่จุดศูนย์ศูนย์ ส่วนนี้เป็นผลงานของน้องครับ อะไรเนี่ยเขียนผิดหน้า รวดเร็วรวดเร็ว อ้าวรวดเร็ว เจเวเฮอ ปาวาน
รู้ผลการเรียนพี่ต้นรักไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าตอนนี้แม่แหวนก็จะมารับต้นกล้า อย่างที่ต้นกล้าบอกอะค่ะ ตื่นเต้นมากกว่าลูกซะอีก แต่ว่าผลการเรียนจะออกมา อ่าระดับไหนจะน้อยกว่าหรือว่าดีกว่าภาคเรียนที่ผ่านมา ก็ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่า อ่าลูกได้ตั้งใจเรียนแล้ว คือแม่แหวนเชื่อว่าต้นกล้ากับต้นรักต้นต้นไม้ด้วยแหละนะ ต้นไม้มันยังไม่มีเกรดเพราะว่าเป็นระดับอนุบาล ส่วนใหญ่เด็กๆก็จะตั้งใจอาจจะแบบ นะ บางครั้งก็เป็นช่วงของวัยที่อาจซนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาแค่เพียงในส่วนของตัวผลการเรียนจะไม่จำเป็นต้องเป็นต้องสี่ทุกตัวแม่แหวนก็โอเคละเดี๋ยวไปดูน้องอ่ากล้ากันนะ
ได้เกรดสามจุดเก้าสิบสี่ น้องน้องน้องมารักได้ เกรดเท่าไหร่อะแม่
น้องรักได้
เกรดสี่ไหม
ได้สี่ทุกตัวเลย
เฮ้ยเก่งมากเออ พี่ก้าแค่ประวัติกับทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์
เอาจริง
เออมาดูค่ะ
เอาจริงๆ
หน้าสามใช่
ไม่ได้สี่ทุกตัวเหรอเทอมนี้
ใช่แต่ นี่ นี่สามจุดเก้าสิบสี่ รักรู้สึกยังไงบ้างอะแม่
เอาตัวเองก่อน
เออเออเออ
น้องวิเคราะห์สาเหตุที่ทำไม สองวิชานั้นถึงได้ ไม่ค่อยดีได้ที่ที่ไม่ได้คะแนนเยอะทำไมถึงได้น้อยอะค่ะลองวิเคราะห์สาเหตุสิ
สาเหตุคือ ประวัติ ประวัติศาสตร์พี่ก้า
ปลายภาคหรือว่ากลางภาคที่ทำไม่ดี
อืมกลางภาคทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ไม่หมายถึงว่าระหว่างเรียนอะการเก็บคะแนนในชั้นเรียนหรือว่ามาสอบตอนปลายภาคปลายภาคการสอบตอนหลังสุดอะค่ะ การสอบปลายภาคเท่าที่ดูคะแนนแล้วจากคะแนนเต็มเท่าไหร่หนูได้เท่าไหร่หนูเปรียบเทียบแล้วมันเป็นจุดอ่อนอยู่ตรงไหนอยู่ระหว่างตอนหนูตั้งใจเรียน
อืม
ปกติหรือว่าตอนสอบ
ปลายภาค ปลายภาค
อืมปลายภาคใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันไม่เข้าใจหรือว่ายังไงลองวิเคราะห์
มัน แบบ มันให้ เออแบบ
เหมือนประเหมือนประวัติศาสตร์อะเหมือนประวัติ
เป็น ประวัติศาสตร์คือเป็นสองพันห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาบวกพี่ก็อาจจะบวกผิด ผิดอะไรอย่างเงี้ย
หนูรีบทำ
ลบผิดอะไรอย่างเงี้ยทำ
หนูรีบทำ
รีบทำ
รีบเสร็จ เหรอคะ แล้วหนูควรรอบ
รีบเสร็จนะ
หนูควรรอบคอบกว่านี้ไหม
รอบคอบพี่ก็เข้าทบทวนแต่ รอบทบทวนไม่รอบคอบเท่าไหร่ นี่ก็เป็นผลการเรียนของพี่ก้านะครับ อาจจะตกนิดนึงนะครับ แต่ พี่ก้าก็จะปรับปรุงปรับปรุงอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะครับ และคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อันนี้แอบร้องปะเนี่ย
รู้ยังไงอ่ะ
Oh no!
โอ้โนรักเก่งจัง
Family Time by สามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ